ค่าเสือ
อ่ะครับพี่น้องก็ เคลียร์ตอนนี้นะครับเรากำลัง
หักเลยหักออก
เคลียร์
ค่าใช้จ่ายของเจ้าหักออก
เงินบุญ
น้ำเตยนั่นแสน
ที่ เอฟ ซี ได้ร่วมทำบุญนะครับ แล้วก็
รองรอง
ค่า
พัน
เอารอง
ขายบัตรหมอลำค่า
ว่านนี่หาพัน
จดเลยของ จดเลยจดเลยหักออก
ไอ เฮ็ดเสือค่าเฮ็ดบัตรค่าส่ง ทุกอย่างนะครับ ตอนนี้กำลังไล่เคลียร์เพื่อที่จะหาค่าใช้จ่าย แล้วนำเงินส่วนที่เหลือเข้า กองทุนสงเคราะห์นะครับ เป็นยอดผ้าป่าที่เหลือนะครับ พี่น้องส่วนนี้
ค่าทองมันบ่เป็นหยังเขาบ่คิดเขาเฮ็ดบุญ
ส่วนนี้ก็สิเป็น
เท่านั้น
อ่ะ เอ้าพ่อลุงเอาเอา
มาผมถือให้เอาบรรยายบอกพี่บอกน้องเบิ่ง มันเป็นไปมายังไง
ตัวนี้จะเป็นเงิน
แล้วก็เลขสาม
เป็นเงินที่ พระอาจารย์บุญหนุนเพิ่นให้ วัตถุมงคลมาให้พระเหรียญมานะ
ศูนย์สามศูนย์
เพื่อที่จะมาให้ เอฟ ซี บูชา
ครับ
ครับ แล้วเงินที่ได้มาก็คือ ผมนำไปซื้อ ไอ้ ก้อนไฟไล่นก
ครับผม
ไฟป่าไล่นกมาให้ ทางวัด ใช้งานแล้วก็ส่วนที่เหลือ
ร่วมประกาศเลย
นี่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 
หกพัน ตัวนี้คือ ค่าบูชาพระนะครับ จากที่น้ำเขา
หาปากกาดีๆมาเขียน
เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ
ไม่ยิ้มอยู่นี่โพดงานแล้วไปนอน
ไอ้ร่วมเขากองทุน
ครับผม
สงเคราะห์นะครับ
ครับ
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บูชามานะก็คือว่า
เอาร่วมทำบุญที่ได้มา
ครับก็ซ้ำในร่วมทำบุญแล้วก็ได้วัตถุมงคลพร้อม
นี่ครับพี่น้อง อ่ามาโทษเพิ่น
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่แค่
อะไร
ผ้ายันหรือผ้ายันแจกหมดยัง น่าจะแจกหมดแล้วนะผ้ายัน ท้าวเวสสุวรรณแต่ว่าพระ เหรียญอ่ะหมดหมดครับหมดอีหลีแล้วก็เงินเราก็จะนำเข้ากองทุนเป็นส่วนหนึ่งร่วมกับยอดที่ไอ้จัดงานผ้าป่าครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับสาธุนำครับ
เสร็จไปขอบ่
บ่าวโทนร่วม ทำบุญของเพิ่นครับ
ค่าทองเพราะว่า
จากรายได้ของเพิ่นบ่ได้เอาไปใช้
เสียไปเองหาสิบตังค์
นี่ครับเพิ่นมารวมทำบุญ
วงใหญ่ๆน่ะบ่
เออ
แม่นทองเขาซื้อให้
บ่ทองเขาซื้อมาสี่วง
ซื้อมาหา
เออหาวงเขาหยิบหยิบไปผิด
ยิบยิบผิดวง
ไปหยิบหยิบให้คนสุดท้ายนั่นหาสิบตังค์นี่ไปวงเท่านี้เลย
แม่คอยไปบอกเราเราว่าอุ้ยดวงดีครับสู้หามึงไอ้กูจะไป
ครับผม
อ่ะ
อ่าขอโทษ
นะครับ
เอาครับ รายได้จากบ่าวโทนร่วม
ครับคนสุดท้าย
สมทบ ทำบุญ หกพัน บาท
กับว่าหารไปเปลี่ยนเขาแล้วเนี่ยเอาไปให้เขาเหรอ
ครับ อ่ะผู้ใดของขลังของดีไป บอกเพื่อนเนี่ย
คนที่ได้ได้วัตถุมงคลไปนี่คือชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ของทางวัดหนองคูที่จัดสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้แสดงว่าอยากได้อีกว่าได้เลยตัวนี้
ช่วงที่มีบุญกฐินพระราชทาน
รุ่นนั้น
สาม ปีซ้อนของวัดหนองคูครับช่วงนั้นก็ ก็คือนี่แหละ ทางวัดพระอาจารย์บุญหนุนก็ได้จัดสร้าง
ครับผม
วัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมา และตอนนี้ก็คือหมดแล้วครับ
ครับ
หกพันครับ
หมดเรียบร้อยอืมอันนี้หน้าตาบ่าวโทนครับ เป็นจังไดบ้านี่บรรยายชัดเจน
อ่าสะพานบุญกันนะครับ
ครับ
ก็คือก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ได้ซ้ำได้ร่วมบุญนั่นแหละครับพี่น้องซ้ำได้ร่วมบุญแต่วัตถุมงคลไปบูชาอีกต่างหาก
สองเจ็ดห้า
เนี่ยนี่คือผู้ดูแลร้านค้านะครับอืมพ่อเซียน นี่เครือข่ายทีมงานร้านค้าสมัยบุญบังไฟครับฤดูกาลนี้ก็เขาหมอลำเออเขาหมอลำครับ หาสาปลา <laughs> หาสาปลาเนี่ยเขาหมอลำเนี่ยเออหลังจากเปิดฤดูกาลบังไฟกับเขาบังไฟต่อนะครับนี่คือผู้อยู่เบื้องหลังร้านค้านะครับ เมื่อคืนงานสาวน้อยเพชรแพงบ้านหนองคูนี่แหละครับ เพิ่นก็มาเคลียร์รายจ่ายรายรับรายจ่ายนะครับ ของร้านค้าในงานเมื่อคืนนะครับ นี่ทางนี้ก็กำลังละเคลียร์นะครับอ่ะนี่แหละครับพี่น้องคืองานบุญนะครับ ถ้าทำรวมกันหลาย ๆ คนนะครับ หลาย ๆ คนรวมกันก็ได้บุญรวมกันนะครับ ซอยกันคนละไม้คนละมือเขาก็จะไอเสร็จสำเร็จลุล่วงไปได้โดยดีนะครับ เหนื่อยแน่แต่กะเหนื่อยน้อยลงนะครับ ในขณะที่กำลังเคลียร์กันครับ ก็มีบริการน้ำหวานนะครับ นี่เบิ้งครับถาดเสิร์ฟ
มาจาก
เพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนเอาบักตาลข้ามหน้ามาดิเพื่อนหาบ่ได้เพื่อนต้องใส่กระมังลอย
อ๋อเพิ่นมาแต่ฟังพุ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยเอากะละมังลอยน้ำตรงเลงตรงเลงมาเพิ่นโอ้นี่ เป็นน้ำ
ถ้าเบิ้งเจ้าถ้าเบิ้งเนี่ยย่างเพื่อนอันขายแล้วแล้วเพื่อนข้ามกลับเปียง
หวาน เพิ่นก็ลอยกะละมังกลงเลงตรงเลงตรงเลงไป
เขาบ่ได้ทานบ่
บ่เห็นครับ
บ่เห็นนี่แหละถ้าเบิ้งขายเสร็จ
กินเยอะเมานะกินเยอะเมาน้ำตาล
วันนี้เพิ่นไม่ทำกลับไป
โอ้ยไม่ไป
วันนี้ขากลับถ้าเบิ้งไปทายได้บ่นี่ตอนเรามาเบิ้งไปเห็นเด้
นี่พ่อภัทรวุฒินำมาจากเมืองกาญเลยนะพี่น้องนี่ และเมื่อเมื่อไอ้ป้าวันบอกว่ามีน้ำหวานอยู่ในตู้น้ำแข็ง มีคนหายตัวได้ทันทีครับ
ห้าร้อยบาทไม่ฮะเดี๋ยวไอ้บัตรเสียมันจะได้วันจันทร์เจ้าส่ง
หันงวกไปปืนพุ่นกงเลงกงเลงอยู่ในถาดน้ำแข็งขาดน้ำตาลบ่ได้พุ่นนะหายตัวได้อย่างรวดเร็ว
ผู้ใดอยู่มือแล้วน้ำตาลได้เลือก
อันปลาก้อยใส่เอิ้นปลาก้อย
เอาบัตรส่งมาก็ได้
อ่ะบัดนี้ก็สิมาไล่เสื้อยอดตกนะครับ ยอดที่บ่ทันได้ส่ง ว่า ขาดจักโต ที่เราต้องส่งเพิ่ม ขาดจักคนนะครับ ทั้งเสื้อขาวเสื้อดำนะครับ บ่าวโทนจะไล่ส่งมืออื่นให้หมดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้เสื้อขาวเสื้อดำเรามีแล้วนะครับ แต่บัตร เราต้องรออีกวันหนึ่งก็คือประมาณพรุ่งนี้นะครับ นี่คือเก็บตกครับพี่น้องเก็บตกจริง ๆ ครับ ทั้งคนที่สั่งมาแล้วส่งไปไม่ถึง มีตีกลับมา สองสาม คนครับสำหรับบัตรนะครับ มีตีกลับมาบ่ถึงป้ายทางนะครับ ทางไปรษณีย์เพิ่นตีกลับมาแล้วสองคนนะครับ แล้วมารับหน้างานเมื่อวานหนึ่งคนแล้วนะครับ นี่ นี่คือคร่าวๆนะครับ พี่น้องกะ เป็นการ ถือว่าเป็นงานใหญ่งานใหญ่ของเฮางานแรกนะครับ ที่เฮาได้ ร่วมด้วยช่วยกันกับทีมพ่อฮักทีมผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ ครอบครัวน้องอิง รวมทั้งทางวัดบ้านหนองคูกรรมการวัดพระอาจารย์บุญหนุน แล้วก็ทุกทุกท่านที่อยู่ทั่วโลกเป็น เอ็ม ซี น้องหญิงเนาะครับ ได้รวม เป็นสะพานบุญร่วมต่อยอดต่อบุญกันแบบ อบอุ่นครับ แล้วก็ได้บุญกันแบบ ทั่วหน้านะครับ นี่คือ เป็นงานบุญแรก ที่มีหลายอย่างที่เฮาต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ โอกาสหน้า เฮาจะทยอยส่ง แบบ เตรียมงานตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ พี่น้องแล้วก็มีผู้ใดสั่งจองมาเฮาก็จะทยอยส่งภายในมือหรือสองมือ ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาตกหล่นเฮาจะได้บ่ต้องมาไล่หลังงานแบบนี้นะครับ พี่น้องฮอดมือสรุปทันทีเลยนะครับ พี่น้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ